สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อกิฟค่ะ เป็นคุณแม่น้องน้ำตาลค่ะ
ลูกสาวสวยไหมคะ
ไม่สวยสู้แม่ค่ะ
ช่วงชีวิตในวัยเด็กก็ ไม่ค่อยได้ไปเล่นกับเพื่อนๆ ไม่ค่อยได้ไปเที่ยว หนูก็จะช่วย คุณแม่ทำงานมาตั้งแต่เด็กค่ะ เพราะว่าครอบครัวเราก็ค่อนข้างที่จะยากจน
แม่ก็เป็นทุกอย่างค่ะ แม่บ้าน ขายผักเข็นรถขับรถเมล์ขับแท็กซี่แม่ทำหมด แม่ทำงานทุกอย่างที่เป็นงานสุจริต แต่อย่างหนึ่งที่แม่ยึดติดในตัวของแม่เองก็คือความซื่อสัตย์ แม่คิดว่าการที่เราทำดีมันก็ต้องได้ดีค่ะ แม่คิดอย่างนี้ แล้วก็สู้มาตลอด
ทึ่งในความเป็นแม่ค่ะว่าทำทุกอย่างเลย ไม่รู้ว่า ไปเอาแรงมาจากไหนทำเยอะแยะมากมายก่ายกอง ตอนเด็กๆหนูก็ จะไป ทำความสะอาดที่บ้านเจ้านายกับแม่ตลอด สองมือแม่นี้แบบล้วงทุกอย่างชักโครก ท่อเสียท่อน้ำเสียคือแม่ทำหมด คือเขาไม่ได้แบบรังเกียจหรือว่ารู้สึกแบบมันไม่ดีเลยอะหนูทึ่งในความเป็นแม่ก็คือตรงนี้ที่เขาแบบเสียสละตัวเองจริงๆเพื่อแบบครอบครัวค่ะ ถามว่าน้อยใจไหมก็ต้องมีบ้างค่ะ เพราะว่าตอนนั้น feel เด็กมันยังไงมันก็ต้องมีความรู้สึกตรงนี้ เพราะว่าตอนเด็กๆเราก็อยากจะไปเล่นกับคนอื่น อยากจะไปเที่ยว อยากจะกินนู่นกินนี่อยากจะได้อะไรก็ได้ แต่ว่ามองมาหันมาตัวเราเราต้องทำงานต้องเรียนชีวิตวนอยู่กับการทำงานอย่างเดียว มันก็ต้องมีเหนื่อยมีท้อบ้าง แต่ว่าหนูก็เข้าใจค่ะว่า ชีวิตคนเราต้นทุนมันต่างกัน ธรรมชาติสร้างคนมาให้แตกต่างกันอยู่แล้ว อาจจะเป็นจุดดีที่หนูได้มีโอกาส ได้ทำงานตั้งแต่เด็ก แล้วก็ได้เห็นคุณค่าของเงินมากกว่าค่ะ ตอนเด็กๆที่เห็นแม่ประกวดก็รู้สึกแม่สวย แต่ว่าตอนนี้เอ๊ะ <laughs> กาลเวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนค่ะ
ถามว่ารักสวยรักงามไหม เป็นชอบเอาแป้งอะค่ะ แป้งฝุ่น มาทาตาเล่น ก็คือเธอจะสวย แบบว่าขาวไปหมดทั้งลูกตาเลย ลิปสติกแม่หักทุกแท่งเลยค่ะ เดินเวียนอยู่ในบ้านค่ะ ผ้าห่มผืนหนึ่งค่ะ นึกว่ากระโปรง จะเป็นอย่างนั้น ชอบเดิน ชอบดูการประกวดทุกอย่าง อันไหนมีประกวดอะไรนี่จ้องแต่โทรทัศน์ตลอด
แล้วหนูก็ชอบแต่งหน้าตั้งแต่เด็กเห็นไหม <laughs> แม่ชอบเอาเครื่องสำอางซุกอะหนูก็ชอบเอาของแม่ออกมาเล่น มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มองเป้าหมายของเราให้ชัดเจนค่ะ ในระหว่างทางที่เราเดินไปแน่นอนยังไงมันก็ต้องมีอุปสรรคที่ผ่านเข้ามา แต่อุปสรรคที่ผ่านเข้ามาก็คือแรงผลักดันให้เราก้าวผ่านตรงนั้นไปได้ ถ้าเราตั้งใจทำทุกอย่างให้ดีมันก็จะออกมาดีที่สุดค่ะ
เคล็ดลับที่แม่ได้ตำแหน่งมา นางงามต้องมีวินัยในตัวเอง ต้องมุ่งมั่น ขึ้นเวทีต้องนึกเสมอว่าฉันสวย ยิ้มค่ะ ไม่มีหน้าบึ้ง ต้องมีระเบียบวินัยเป็นของตัวเอง เวลา แล้วก็ ตั้งมั่นในสิ่งที่เป็นอยู่ ตัวของตัวของเราเองที่แสดงออกไปค่ะ น้ำตาลไม่ค่อยมั่นใจค่ะ น้ำตาลยังประหม่านางงามสมัยใหม่มันก็ต้องจริตนิดนึงปะอะไรอย่างเงี้ยกล้องเครื่องอะไรอย่างเงี้ยลูกคือแบบ ยิ้มค่ะ นางงามต้องยิ้ม
ยิ้มแบบนางงามสิคะ
ลงไปที่พื้นนะคะ สมัยก่อนนี่จะแบบเรียบร้อยแต่แด่แต่แด่แต่แด่อะไรอย่างเงี้ยแต่นี้เขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยอมรับว่านางงามสมัยใหม่แม่บอกได้เลยว่ายังระเบียบไม่เท่าเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนี้จะระเบียบมากเรื่องการกิน การเดินแล้วยิ่งได้ตำแหน่งมานี่จะต้องแบบเนี้ยบอะไม่รู้ว่าหนูเห็นใครสวยแต่ฉันสวยกว่าฉันเดินเข้าไปฉันก็ต้องสวยกว่าอะไรอย่างเงี้ยให้ลูกเชื่อมั่นในตัวเองว่าฉันก็ทำได้ฉันก็คือคนคนหนึ่งที่ทำได้ ไม่ต้องไปหลบกล้องลูกเจอกล้องเนี่ยจิกเข้าไป
ชีวิตตันก็ผ่านความลำบากมาทั้งชีวิตแล้วค่ะ เป็นโอกาสที่ดีค่ะที่ตันได้เป็นตัวแทนในการประกวด Miss Universe ในครั้งนี้ ถ้า ตาลได้ ตำแหน่ง Miss Universe ตาลก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่ท้อถอยหรือหมดกำลังใจค่ะ ให้กลับมาสู้ชีวิตแล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเราเองค่ะ คุณแม่มีความรู้สึกยังไงกับลูกสาวบ้างคะ
ความรู้สึกยังไงแม่มีความภูมิใจในตัวลูกเสมอ ทุกๆครั้งที่ลูกทำให้แม่ภูมิใจมีหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนเป็นเด็กดีช่วยพ่อแม่ทำงาน แต่สิ่งหนึ่งที่แม่เป็นห่วงตาลชอบปวดท้องบ่อยๆเจ็บคอบ่อยๆแม่ก็จะเป็นห่วงส่วนเรื่องอื่นแม่ภูมิใจเสมอที่ลูกเป็นตัวของตัวเอง แม่ดีใจที่ลูกประสบความสำเร็จขอให้ลูกก้าวต่อไป แล้วเป็นไรคะ <laughs> อยู่ที่ความตั้งใจของลูกค่ะ เดินขึ้นไปบนเวทีก็นึกว่าฉันก็สวยคนหนึ่งลูกสู้ให้สุดใจทำเพื่อประเทศของประเทศเรานะคะ
ว้าว ค่ะ
ขอให้ลูกประสบความสำเร็จนะคะลูก
ตาลสัญญาว่าตาลจะตั้งใจทำหน้าที่ที่ ตัวเองได้มา เป็นตัวแทนของประเทศไทยแล้วก็รับผิดชอบหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
เพื่อนอีกแล้ว